สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ผมกับเรานะครับ PK Superbike Nonthaburi นะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ เป็นเจ้า Triumph นะครับ T100 Black นะครับ คันนี้สวยๆนะครับ สภาพนางฟ้าเลยนะครับ ก่อนเราจะไปรับชมนะครับ ฝากคุณลูกค้านะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางแฟนเพจ Facebook หรือ YouTube ให้เราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรถเข้าใหม่ของเรานะครับ โอเคนะครับ เราไปดูรถกันเลยดีกว่า มา ชุดหน้านะครับ เป็นแฮนด์แต่งนะครับ สวยๆนะครับ ทรงสูงนะครับ รถนี่เดิมๆเลยนะครับ สภาพสวยเลยนะครับ คันนี้ไมล์น้อยมากนะครับ เป็นปี 18 ด้วยนะครับ สวยเลยนะครับ ใครได้ไปนะ ผมว่าคุ้มแน่นอนนะครับ คันนี้นะครับ ท้ายเป็นท้ายสั้นนะครับ เบาะเรียบๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดีกว่า ครับเครื่องเย็นหน่อยนะครับ โอเคครับ เสียงนุ่มๆเลยนะครับ พอเบิ้ลแล้วนะครับ เสียงก็จะเล้าหน่อยนะครับ เป็นไงครับท่านผู้ชม เสียงเล้าๆเลยนะครับ โอเคนะครับผม PK Superbike นะครับ ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับผมครับ สวัสดีครับ